นะครับงานเครื่องผมก็มี คิว ซี ตรวจสอบนะครับมีเด็กฝึกงานนะครับเนี่ยคอยช่วยช่างแบบนั้นนะครับไอ้พวกที่โจมตีผมเรื่องมาตรฐานเรื่องงานนะครับเดี๋ยวนี้ผมพัฒนา ร้อยแล้วนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนที่กำลังเริ่มปรับปรุงและพัฒนานะครับตอนนี้บอกเลยว่าร้อยนะครับล้างเสร็จแล้วก็จะสะอาดมานี้ก็ลูบกาวหน่อยนะครับแล้วก็ประกอบนะครับลูกค้านะครับสามารถยืนดูรถตัวเองได้แบบนี้นะครับที่แบงค์ยางซ่านะครับคือสามารถยืนได้คนละฝั่งกับช่างอย่ายืนฝั่งเดียวกับช่างให้มันเกะกะแต่ถามได้ตลอดเวลานะครับก็ลูกค้าสามารถยืนได้มีวิดีโอตรวจสอบชัดเจนเดี๋ยวทำให้ดูว่ามาตรฐานมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็พัฒนาไปเป็นแบบไหนทุกอย่างมีการพัฒนาครับมีการปรับปรุงตลอดเวลานะครับไม่งั้นเขาจะเรียกว่าธุรกิจหรอกครับมันต้องพัฒนาเกิดขึ้นไม่มีใครรู้อะไรเหตุการณ์ล่วงหน้านะครับเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแบบไม่หยุดยั้งนะครับนี่ครับเด็กฝึกงานก็ช่วยช่างนะครับเราจะมีการถ่ายวิดีโอครบเดี๋ยวดูว่าความเจ๋งแม่งเป็นไงนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมเด็กฝึกงานนะครับคอยประกบช่างช่วยช่างนะครับแล้วก็จะมีช่างครับนี่นี่เด็กฝึกงานอัดวิดีโอนะครับนี่นะครับทำไมวิดีโอไม่ตามน็อตเลยนะไอ้นายเฮียแล้วตกหัวพุ่งเลยเออ นะครับนี่ครับงานผมมาตรฐานปลอดภัยนะครับเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นเยอะนะครับมีระบบควบคุมนะครับมีทีมงานนั่งตรวจสอบนะครับผมบอกเลยว่านะครับมีการ confirm นะครับเห็นผลชัดเจนนะครับแล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยสูงนะครับจะถ่ายให้รูปให้เห็นนะครับ confirm ให้ครบนะครับมีทุกอย่างให้ดูนะครับ นะครับมันก็จะมาสู่กระบวนการของการตรวจสอบนะครับเด็กก็จะนั่งดูนะครับนี่นะครับว่ามันอัดน็อตครบไหมนะครับจะมีบอกชัดเจนนะครับว่านี่ตรวจ ไอ ดี นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับของทะเบียนนี้เลขนี้นะครับเชื่อเลยนะครับมั่นใจได้เลยนะครับรถทุกคันมาที่แบงค์ยางซ่านะครับเรามีวิดีโอควบคุมทุกอย่างเพียงแค่ท่านบอกทะเบียนนะครับผมก็สามารถ confirm รถท่านได้ว่าลืมขันน็อตตรงไหนหรือว่าไม่ได้ทำอะไรไปนะครับเราตรวจสอบได้นะครับมาตรฐานปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่โจมตีเด็กฝึกงานอยู่เลิกซะไอสัตว์ฝากด้วย